หงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงไม่เลิก เมื่อล่าสุดเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ด ก่อนจะคว้าชัยชนะได้จากประตูโทนของโมฮัมเหม็ดซาล่าห์คนดีคนเดิม ส่งให้พวกเขาเก็บเพิ่ม สาม คะแนนสำคัญ ไล่จี้ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมในอันดับที่ สี่ มาแบบจ่อคอหอยเหลือเพียงแค่คะแนนเดียวแล้ววันนี้ Liverpool Daily by Sir-Oh ที่อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู สี่ ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้กัน แต่ก่อนอื่นเรามาสรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากันพอสังเขป เมื่อทางเยอร์เก้นคล็อปมีการปรับหมากการเล่นเล็กน้อย วางหมากมาระบบการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูยังคงเป็นทางอาริสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาตามปกติ แนวรับสี่คนประกอบไปด้วยเวอร์กิลฟานไดจับคู่กับทางอิบราฮิมาโคนาเต้ในตำแหน่งปากกระหลังตัวกลาง ขนาบข้างด้วยทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนประจำการเป็นแบ็คขวา ส่วนแบ็คซ้ายก็เป็นหน้าที่ของแอนดรูโรเบอร์สัน โดยมีฟาบินโยยืนกับคู่กับทางเคอร์ติสโจนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง ด้านแนวรุกก็ใส่มาแบบเต็มสูบไล่มาตั้งแต่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เดียโกโชตา และโคดี้กักโป ที่ทำหน้าที่สนับสนุนเกมรุกอยู่ทางด้านหลังศูนย์หน้าตัวเป้า อย่างดาวินนูนเยสที่ลงล่าตาข่าย เริ่มเกมมาได้เพียงแค่ สิบสาม นาทีเท่านั้น ลิเวอร์พูลก็ได้ประตูออกนำไปก่อนอย่างรวดเร็ว จากจังหวะที่ทางฟาบินโยยกบอลออกมาทางด้านซ้ายให้กับฟานไดโขกบอลย้อนกลับคืนมาให้กับซาลาห์สกิดจังหวะแรกไม่ดีนะแต่ยังมาตามซ้ำดาบสองเข้าไปไม่พลาด ส่งให้ทีมเจ้าบ้านออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์และรักษาสกอร์นี้เอาไว้ได้ตลอดการแข่งขันในช่วงของครึ่งเวลาแรก เมื่อกลับมาลงสนามกันอีกครั้งในครึ่งเวลาหลัง ในภาพรวมก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่า แต่ไม่สามารถจะทำประตูเพิ่มได้ทำให้จบเกมยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์คว้าชัยชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์พร้อมเก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนไล่กวดท็อปโฟร์แบบสนุก ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า สี่ ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้จะมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง โมผู้ทำลายสถิติ ประตูโทนของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ช่วยให้เขาเดินหน้าสร้างสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้นมากมาย และเป็นการตอกย้ำความเป็นนักเตะระดับตำนานของสโมสรของเจ้าตัวได้เป็นอย่างดี เมื่อมันเป็นการทำประตูลูกที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ของเขาในสีเสื้อของลิเวอร์พูลจนเจ้าตัวขยับขึ้นมารั้งอยู่ในอันดับที่ ห้า ของชาร์ตดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นเป็นการทาบสถิติของอดีตกัปตันทีมขวัญใจแฟนบอลอย่างทางสตีเฟนเจอราร์ดแต่ซาร่าใช้เวลาน้อยกว่าถึง สี่ร้อยแปด นัดแม้ว่าทางเจอราร์ดจะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ ไม่เพียงเท่านั้นการทำประตูของเขาใส่เบรนท์ฟอร์ดที่แอนฟิลด์ยังเป็นการพังประตูในรังเหย้าของลิเวอร์พูลครบลูกที่หนึ่งร้อยพอดิบพอดีของเจ้าตัวจนมาถึงอีกหมุดหมายสำคัญด้วย ขณะเดียวกันเขาก็ได้สร้างอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้นเมื่อเขาได้กลายมาเป็นนักเตะคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราที่ยิงประตูที่แอนฟิลด์ได้ถึงเก้าเกมติดต่อกันในการแข่งขันทุกรายการ ทั้งนี้ในสายตาของแฟนบอลบางส่วนอาจจะมองว่าซาร่ามีฤดูกาลที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักกับลิเวอร์พูลแต่ความเป็นจริงแล้วเขาทำประตูในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปแล้วรวมถึง สามสิบ ลูก นั่นทำให้เจ้าตัวได้ทำอีกหนึ่งสถิติที่สำคัญไม่แพ้กันกับการกลายมาเป็นนักเตะเพียงคนที่สี่เท่านั้นในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราที่ยิงได้เกินกว่า สามสิบ ลูกถึง สาม ฤดูกาลติดต่อกัน แน่นอนว่าสถิติทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ตอกย้ำให้เห็นอีกครั้งแล้วว่าซาร่ายังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกไม่เปลี่ยนแปลง สอง ความสารพัดประโยชน์ของกักโป ลิเวอร์พูลเพิ่งจะเซ็นสัญญาคว้าตัวโคดี้กักโปมาจาก พี เอส วี ไอโฮเฟนด้วยสนนราคา สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา ในตอนแรกเขาถูกดึงตัวเข้ามาในฐานะปีกซ้ายที่มีฝีเท้าฉกาจฉกรรจ์ซึ่งแสดงผลงานให้เห็นมาแล้วทั้งในระดับสโมสรกับทาง พี เอส วี และกับทีมชาติฮอลแลนด์ในการแข่งขันฟุตบอลโลก อย่างไรก็ตามเมื่อเขาย้ายมาอยู่กับทีมของเราแล้วเยอร์เก้นคล็อปก็มีการปรับบทบาทให้เจ้าตัวมายืนเป็น False Nine แทนที่ตำแหน่งของทางโรแบร์โต ฟอร์เมโนดาวยิงชาวบราซิเลียน ทั้งนี้ทางกักโปก็ตอบแทนความไว้วางใจด้วยผลงานที่สุดยอดซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับทางเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเราที่มองขาดถึงความสามารถของเขาว่าสามารถลงเล่นในบทบาทนี้ได้และเป็นคนแนะนำให้เยอร์เกนคล็อปด้วย ทว่าในการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นเมื่อคล็อปเปลี่ยนหมากมาใช้ระบบการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ทำให้เราสามารถส่งแนวรุกลงพร้อมกันถึง สี่ คน เราจึงได้เห็นบทบาทใหม่ของกักโปเพิ่มขึ้นมาอีกกับการทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังศูนย์หน้าตัวเป้าคล้ายๆกับตำแหน่งของทางสตีเฟนเจอราร์ดสมัยที่เป็นคู่หูของเฟร์นันโดตอเรส เขาไม่เพียงแต่จะเล่นในตำแหน่งนั้นได้แต่ยังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขยันความเข้าใจในแท็กติกและการเล่นที่ชาญฉลาด ดังนั้นมันจึงเป็นอีกครั้งที่ผลงานในสนามของเขาตอกย้ำให้เห็นถึงความสารพัดประโยชน์และพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมนี่ถึงเป็นการลงทุนที่แสนจะคุ้มค่าของทีมเรา สาม โจนส์เกิดใหม่ อีกหนึ่งนักเตะที่กลับมาแจ้งเกิดให้กับทีมของเราได้อย่างเต็มตัวก็คือเคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์เด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของเรานั่นเองและเมื่อคืนนี้ก็เป็นการลงสนามเป็นตัวจริงนัดที่แปดติดต่อกันของเขาแล้ว อันที่จริงแล้วนี่คือนักเตะที่ทางเยอร์เก้นคล็อปตั้งใจจะปลุกปั้นขึ้นมาเป็นแกนหลักสำคัญในแผงกองกลางของเราในอนาคตทว่าเจ้าตัวก็มาโชคร้ายเจออาการบาดเจ็บตามรบกวนอยู่เป็นนิดจนไม่สามารถรีดเร้นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดออกมาได้ทว่าหลังจากเขาฟิตเต็มที่อีกครั้งในช่วงท้ายซีซั่นเขาก็ได้ตอบแทนความไว้วางใจของคล็อปได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อตลอดแปดเกมที่เขาลงสนามให้กับทีมของเราโจนส์เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลยังคงไร้พ่ายตลอดช่วงเวลาดังกล่าวโดยแบ่งเป็นการคว้าชัยชนะถึงหกนัดและเสมอเพียงแค่สองเกม โดยในสองเกมที่เสมอนั้นก็เป็นการเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับเชลซีแบบไร้สกอร์และการเสมอกับทางอาร์เซนอลแบบสุดมันสองประตูต่อสอง สี่ เทรนต์ยังเฉิดฉายไม่เลิก นอกจากในรายของเคอร์ติส โจนแล้วอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดแจ้งในช่วงหลังก็คงจะหนีไม่พ้นทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาเด็กสร้างของทีมเรา เมื่อเยอร์เก้นคล็อปมีการปรับบทบาทของเขาจากการยืนเป็นแบ็คขวาเพียงอย่างเดียวให้มาเล่นแบบไฮบริดขึ้นมาช่วยในแผงมิดฟิลด์ด้วยจนเจ้าตัวสามารถเรียกฟอร์มเก่งของเขากลับคืนมาได้ ผลงานของเขาสะท้อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนผ่านตัวเลขในเชิงสถิติที่ไม่เคยโกหกใครโดยหากเราดูตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมามันไม่มีนักเตะคนใดเลยในพรีเมียร์ลีกที่สามารถจะทำแอสซิสต์ได้มากกว่าเขา มันไม่มีนักเตะคนไหนที่สร้างสรรค์โอกาสทำประตูให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มากกว่าเขาไม่มีนักเตะคนใดที่จ่ายบอลสำเร็จในแดนของคู่แข่งได้มากกว่าเขาแล้วก็ไม่มีนักเตะคนใดที่สามารถส่งบอลเข้ากรอบเขตโทษของคู่แข่งได้มากกว่าเขาด้วย นอกจากนี้มันยังไม่มีนักเตะคนไหนที่แย่งบอลกลับมาได้มากกว่าเขาแล้วก็ไม่มีใครที่สัมผัสบอลได้มากกว่าเขาด้วย สถิติทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้สะท้อนออกมาให้เห็นอีกครั้งผ่านเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ร่ายมนต์ของเขาให้เห็นอีกครั้งตั้งแต่นาทีที่ สิบเก้า ของการแข่งขัน เมื่อเขาผ่านบอลแบบฮาฟวอลเล่ไปให้กับแอนดรูโรเบอร์สัน จากนั้นอีก สิบ นาทีต่อมาเราก็ได้เห็นเขาโชว์การหยอดบอลที่แม่นดุจจับวางเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนจะเป็นทางดาร์วินนูนเยสที่วิ่งโฉบหนีแนวรับของทีมเยือนไม่ล้ำหน้าจนได้โอกาสทอง แต่ทางดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยจับบอลแรกไม่ดีจนยิงหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดาย หาไม่แล้วอาโนก็คงจะได้แอสซิสต์ลูกที่เก้าของเขาในซีซั่นนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ